จากนี้ไปผมจะพยายามเพิ่มเส้นทางใหม่ๆนะครับ โดยเฉพาะเส้นทางการ วิเคราะห์อาการเสีย หลากหลายรูปแบบนะฮะ วันนี้จะมายกตัวอย่างให้ดูเส้นทางของ ปุ่ม เปิดปิดเสียงแล้วก็ปุ่ม เพิ่มหรือลดเสียงนะฮะ อ่ะขอยกตัวอย่าง iPhone สิบสองอ่าโทษ iPhone สิบสาม ขึ้นไปนะฮะ เมื่อเข้ามาใน One Click นะครับ ก็จะเห็นหัวข้อ iPhone สิบสาม จะมีหัวข้อด้านขวาเนาะ สำหรับใครที่เข้ามานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางไฟเป็น step ของไฟเลยนะ ตั้งแต่ V bat ไปจนถึง เส้นที่มีการวน loop ของไฟเข้าไปใน ไอ ซี Power แล้วกลับมาสร้างไฟชุดใหม่เนาะที่อยู่ด้านหลังนี้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของภาค baseband นะครับ ก็ที่มีผลเรื่องสัญญาณเรื่อง IMEI หายโมเด็มเฟิร์มแวร์หายอะไรต่างๆนะอ่ะแล้วก็ปุ่ม Other ตรงนี้นะฮะ ปุ่ม Other ตรงนี้ก็จะมีเส้นทางของ line chart จอแสดงผล touch screen อะไรต่างๆ และก็ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไมค์เส้นทางของเอ่อ ความสำคัญสำคัญต่างๆ ที่ผู้ใช้ มักจะเจอปัญหานะครับ รวมทั้งที่ยังไม่เจอปัญหา ผมก็จะเพิ่มข้อมูลให้นะวันนี้มาดูเรื่องราวของ volume เพิ่มหรือลดเสียงนะฮะ volume up ก็คือการเพิ่มเสียง volume down ก็คือ การลดเสียงนะฮะสวิตช์ mute นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวตัดเสียง นะครับอพอเข้ามาเนาะก็จะเจอ ภาพของแผงวงจรนะฮะ connector จะอยู่ตรงนี้ นะครับ connector จะอยู่ตรงนี้ เป็นรหัส เจ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ สังเกตให้ดีนะผมจะทำแถบสีให้แตกต่างกันทุกเส้นทางเลย เมื่อมีการอนุกรม หนึ่งจุดก็จะเปลี่ยนแถบสีใหม่ให้ แยกแยะความแตกต่างนะ สามปุ่มนี้ที่เห็นอยู่สามขานี้ที่เห็นอยู่นี้นะฮะ ก็จะเป็นส่วนที่ไปต่อกับสายแพร ไปยัง ปุ่มด้านข้างรวมทั้งคือปุ่มเพิ่มและลดเสียงรวมทั้งสวิตช์เปิดปิดเสียงด้านข้าง เนาะ จะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งเรียกว่า ที วี เอส นะครับ อันนี้สำคัญเนาะเพราะหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้ หรือ อาจจะไม่ ไม่ไม่รู้ว่าหน้าที่การทำงานที่แท้จริงของ ที วี เอส คืออะไรนะ อ่ะแล้วผมก็จะทำแถบเป็นเส้นเนาะหลังจากมีการอนุกรม อ่าเช่นยกตัวอย่างจากขาหนึ่งวิ่งเข้าไปตัว ที วี เอส ตัวนี้นะครับ รหัส เอฟ แอล หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์ จริงๆ เอฟ แอล ในวงจรเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น ferrite bead แต่ไม่เสมอไปนะครับตัวนี้เขาก็ใช้รหัส เอฟ แอล เนาะแต่มันคือ ที วี เอส เดี๋ยวดูรายละเอียดไปเรื่อยๆนะฮะ จะเห็นว่า ที วี เอส คืออะไร อ่าอันนี้ก็จะเป็นเส้นทางของปุ่ม Volume Up นะครับ Volume ก็คือปุ่มเพิ่มเสียง นะอ่ามี แอล หนึ่ง วี แปด อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่เป็น logic นะครับ ต้องใช้ไฟ หนึ่ง วี แปด เข้าไปในส่วนของวงจรภายในด้วยนะครับวิ่งเข้าไปที่ขา แอล สิบสี่ สังเกตนะว่าผมจะทำเป็นแถบสีส้ม ขณะเดียวกันย้อนกลับมาที่ connector เส้นทางนี้นะครับจากขา สอง วิ่งเข้าไปผ่าน ที วี เอส นะครับ ตัวนี้จะอนุกรมนะ แล้วก็จะผ่านวงจร เอฟ แอล กับ C ตรงนี้นะครับ ที วี เอส กับ C แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่ม Volume Down นะครับ ปุ่มลดเสียง Button แปลว่าปุ่มนะฮะ วี โอ แอล ก็ย่อมาจากคำว่า Volume นะ Down ก็คือลงนะครับ L ก็คือ Logic นะ หนึ่ง วี แปด ก็คือ จะต้องมีไฟ Logic เพื่อให้สถานะเป็น Active High หรือเป็น หนึ่ง อยู่เสมอ นะคือพร้อมใช้งานนะ อ่ะก็จะวิ่งเข้าไปในขา เจ สิบสี่ จะเป็นแถบสีชมพู ขณะเดียวกันนะครับใน connector ตัวนี้ก็ยังทำหน้าที่อีก หน้าที่หนึ่งเนาะก็คือปุ่ม ในส่วนของเปิดปิดเสียงนะฮะหรือว่า mute นะครับ อ่าน mute ก็ได้ mute ก็ได้เนาะ อ่ะปุ่มนี้นะครับก็ เมื่อต่อกับขา เจ็ดเนี่ยนะฮะก็จะผ่านตัว ที วี เอส นะ แล้วแถบสีม่วงนี้ก็จะวิ่งเข้าไปใน ตัว ไอ ซี Power นะครับที่ขา เอ็ม สิบสี่ สังเกตง่ายๆนะผมจะทำแถบแล้วเส้นของผมนะสังเกตอีกจุดหนึ่งนะถ้าใครดูเส้นทางของ ไม่ว่าจะเป็นเส้นสัญญาณเส้นคำสั่งเส้น ไฟอะไรต่างๆผมจะไม่ทับตัวอุปกรณ์ผมอยากให้มันสวยงามนะก็คือเน้นความสวยงามด้วยจริงๆลากเส้นตรงง่ายมากนะครับลากแถบชมพูจากนี้มาตรงนี้เนี่ยได้เลยเนาะผ่านตัว ไอ ซี ผ่านอะไรก็ก็ ก็ได้นะฮะแต่พยายามให้มันเป็นเอกลักษณ์ของผมคือต้องเน้นความสวยงามเป็นพิเศษเนาะอ่ะ เราก็จะเห็นแล้วนะฮะว่าเส้นทางเหล่านี้วิ่งเข้าไปในตัว ไอ ซี Power แน่นอน ถ้าไม่บอกรายละเอียดบางทีก็อาจจะงงเนาะเพราะว่า ความเข้าใจของแต่ละบุคคลไม่เท่ากันนะครับอ่ะเราก็มีเสริมในปุ่ม Extra เอาเมาส์ชี้ที่ปุ่ม Extra ก็จะมีอะไรบ้างนะครับอ่ะ Diagram เนาะ Diagram จะบอกแถบสีตรงกันกับในวงจร นะครับนะก็จะบอกว่า connector ตัวนี้เนาะที่ขาหนึ่งเนี่ยนะฮะ จะวิ่งผ่านตัว เอฟ แอล หรือ เอฟ แอล หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์ หรือ ที วี เอส นะครับซึ่งภายใน ที วี เอส ตัวนี้เป็นโมดูลเนาะเป็น เอ สิบ อ่ะ เอ สิบ คืออะไรเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังเพิ่มเติม ตัวนี้นะครับเป็นโมดูลจะมีสามขา นะในวงจรจะมีสามขาประกอบด้วยขา Input Output แล้วก็ขา Ground แต่ในโมดูลเนี่ยจะมีอุปกรณ์พวกนี้อยู่ อ่ะนะครับจะมีอุปกรณ์พวกนี้อยู่ แล้วตัวนี้เนาะจะเป็นพวก ที่เป็น พวก Zener เป็นทานทานเรียก transient voltage suppression เป็นไดโอดชนิดหนึ่ง นะครับแต่สัญลักษณ์คล้ายๆ Zener เดี๋ยวจะให้ดูสัญลักษณ์ด้วย นะอ่ะแล้วก็ขาเหล่านี้ก็จะวิ่งเข้าไปใน ไอ ซี Power แต่ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำเส้นทาง ที่เป็น line switch เนาะขานี้ ขาสี่นี่เป็น line switch เดี๋ยวย้อนกลับไปดู line switch นิดนึง นะ อันนี้ก็ได้ทำเส้นทางของ line switch ซึ่งจุดเริ่มต้นมาจากขาสี่ line switch อยู่นี่นะฮะเป็นปุ่ม ไอ โอ button side นะครับ ก็ใช้ connector ตัวเดียวกัน นะนี่คือขาสี่ก็ผ่าน ที วี เอช เหมือนกัน นะครับแล้ว แต่เงื่อนไขของ line switch อาจจะมีความซับซ้อนนิดนึงนิดนึงเนื่องจากมี MOSFET เข้ามาเกี่ยวข้อง นะฮะใช้ไฟ พี พี หนึ่ง วี แปด always นะฮะซึ่งก็จะทำให้สถานะเส้นทางของชุดนี้ มีสถานะเป็น Logic High หรือสถานะ Active คือพร้อมใช้งานเพราะว่าปุ่มสวิตช์เปิดปิดเครื่องพวกนี้ทำไมต้องเป็น Active High หรือต้องเป็น ใช้ไฟ Always Always แปลว่าตลอดเวลาหรือต่อเนื่องนะฮะพวกเหล่านี้ปุ่มสวิตช์ on ไม่จำเป็นต้องสั่งปิดเครื่องอย่างเดียว นะถ้าสังเกตหลายคนใช้บ่อยเช่นพักหน้าจอเปิดหน้าจอหรือเมื่อไปใช้ร่วมกับปุ่มที่เป็น volume เพิ่มหรือลดเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม capture ภาพหรือใช้ในโหมดของการเข้าถึงซอฟต์แวร์ เมื่อมีการใช้คำสั่งต่างๆเนาะ เพราะฉะนั้น connector ตัวนี้มันรวมทั้งที่ทำหน้าที่เป็น สวิตช์เปิดปิดเครื่องนะครับแล้วก็ สวิตช์เพิ่มหรือลดเสียงรวมทั้ง สวิตช์ที่ เป็นตัวปิดเสียงนะครับรวมทั้งคำสั่งที่ใช้คู่กันเนาะก็เมื่อกดปุ่มสวิตช์ เปิดเครื่องค้าง พร้อมกับปุ่ม volume เนาะมันก็จะเป็นพวกการ capture ภาพอะไรต่างๆนะอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปดูที่ เส้นทางนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ปุ่ม Other นะ เมื่อกี้นี้นะที่ผมบอกว่าเมื่อเราเมาส์มาชี้ที่ปุ่ม Extra ก็จะมีไดแกรมปรากฏขึ้นมานะไอ้แถบสีเนี่ยมันก็จะไปตรงกับใน ในภาพบอร์ดนะครับแต่เท่านั้นยังไม่พอนะเรายังมีวงจรนะครับวงจรนี้เป็นของ iPhone สิบสาม นะถ้าถ้าเข้าไปดูใน iPhone สิบสาม เราก็จะเห็นวงจรของ iPhone สิบสาม ถ้าจุดนี้ไปดูใน iPhone สิบสาม Pro ก็จะเป็นวงจรของ iPhone สิบสาม Pro ถ้าจุดนี้เป็นวงจรของ สิบสาม Pro Max ก็จะเป็นเส้นทางที่เป็นวงจรของ สิบสาม Pro Max นะครับแน่นอนผมยังกำหนดแถบสีของ ตำแหน่งบนบอร์ดเนาะอ่ะดูนะฮะเขียว คำว่าตำแหน่งบนบอร์ดเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเทียบตำแหน่งบนบอร์ดอีกทีนึงเขียวฟ้า สีนี้เป็นผมเรียกสีโอโรสแล้วกันไม่ใช่สีส้มนะครับ สีออกโอโรสเนาะ สีเขียวฟ้า โอโรสนะครับ ใน connector เห็นไหมฮะก็จะมีสีเขียว สีฟ้า สีโอโรส นะถ้าสีส้มเป็นอย่างนี้นะครับ สีส้มจะเป็นอย่างนี้ สีโอโรสก็จะเป็นอย่างนี้ นะ แล้วก็ ก็จะมีลูกศรนะลูกศรที่ ให้เราเห็นนะฮะเส้นทางเข้าออกจาก connector เนี่ยวิ่งมาตรงนี้ พอมาอนุกรมที่ตัว ที วี เอส นะครับ ตรงนี้ผมก็กำกับไว้เพิ่มเติมขึ้นมาในวงจรแท้ไม่มีนะฮะ อันนี้มากำกับเพิ่มว่าอุปกรณ์ตัวนี้คือ ที วี เอส คือ Transient Voltage Suppression หรือว่า เอ่อเราเรียกว่า ที วี เอส Diode นะฮะ ภายในเนี่ยจะประกอบด้วยพวกนี้นะฮะ เป็นเหมือนไดโอดสองตัว นะสัญลักษณ์คล้ายซีเนอร์นะแล้วก็มี R อนุกรมภายในนะครับ มี C ต่อลง ground แล้วยังมี C ภายนอกอีก นะอ่ะเส้นทางนี้ ในไม่ว่าจะเป็นปุ่มสวิตช์เปิดปิดเครื่อง ปุ่ม volume up ปุ่ม volume down ปุ่มเปิดปิดเสียง จะต้องผ่านตัว Transient Voltage Suppression เนาะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่นี่เป็นวงจรของ iPhone ผมเปิดวงจร iPhone สิบสาม เอ่อเปิดจุดวัดไฟใน iPhone สิบสาม ก็วงจรก็จะเป็นของ iPhone สิบสาม นะครับอ่ะโอเค นะตอนนี้สรุปนะครับเราจะได้ทั้งอะไรบ้างนะเมื่อเข้ามาใน One Click หนึ่ง ไดแกรม นะครับไดแกรมก็เป็นรูปแบบแบบนี้ นะแถบสีตรงกันนะครับ ทั้งวงจรทั้งไดแกรมและบน ตำแหน่งเส้นทางไฟบนเส้นทางต่างๆ บนภาพบอร์ดนะครับสอง วงจรนะวงจรก็จะเป็นวงจรที่ มีรายละเอียด วงจรแท้ไม่มีรายละเอียดที่เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมมาใส่เพิ่มมาใส่แถบสีเพิ่ม บางทีวงจรแท้เนี่ยนะก็จะไม่มีพวกลูกศรชี้เข้าออก อันนี้ผมก็มาเสริมให้รู้ว่าทิศทางของทางเข้าอยู่ตรงไหน เพราะถ้าไม่ใส่ลูกศรบางคนก็ยังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยอันไหนทางเข้าอันไหนทางออก นะอันนี้ก็จะเป็นการเน้นให้เห็นเส้นทางอย่างเด่นชัดได้รู้ว่าที่มาที่ไปมันมาจากอะไร เนี่ยวงจรจริง ๆ ตรงนี้นะเห็นไหมฮะไม่มีไม่มีลูกศรชี้ออกนะครับ ไม่มีลูกศรชี้ออกนะ อันนี้ผมมาเสริมให้เพื่อให้คนดูวงจรได้เข้าใจง่ายขึ้น connector ตัวนี้ไม่ใช่เป็น connector ที่รวมแค่สำหรับสวิตช์เปิดปิดเครื่องหรือปุ่มเพิ่มลดเสียงเท่านั้นนะครับ ยังเป็น connector ที่ไปเชื่อมต่อกับตัว ขดลวดที่เป็นตัวรับสัญญาณของ Wireless Charge ด้วย นะฮะเขาเรียกว่า Dotara Coil นะครับ แล้วก็ยังเป็นในส่วนของเสาอากาศของ เอ็น เอฟ ซี ด้วย เห็นไหมฮะว่า connector แต่ละตัวบางทีเขาไม่ได้ใช้หน้าที่เดียวกัน แต่ต้องขออนุญาตบอกนี้ก่อนนะว่า iPhone แต่ละรุ่นบางทีไม่เหมือนกันนะครับ บางรุ่น ปุ่มเปิดปิดเครื่องอาจจะไปอยู่กับ connector ตัวอื่น อีกรุ่นหนึ่งปุ่มสวิตช์เปิดปิดเสียงก็อาจจะไปอยู่กับ connector อีกตัวหนึ่งอีกแบบหนึ่งเนาะไม่ไม่จำเป็นต้องเป็น connector ที่ต้องเชื่อมต่อกับเส้นทางเหล่านี้เสมอไปนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้เราต้องเข้าไปดูวงจรเราถึงจะรู้เนาะแต่แน่นอนผมทำแทบทุกรายละเอียดให้รับชมกันอยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวมีอีกปุ่มหนึ่งเนาะอีกปุ่มหนึ่งก็คือปุ่ม Data Sheet อันนี้สำคัญ Data Sheet คืออะไร Data Sheet คือสเปคของอุปกรณ์นะครับตอนนี้ผมกำลังเปิด Data Sheet ที่เป็น อุปกรณ์ที่เรียกว่า เอ ซิป นะครับ เอ ซิป เอ ซิป ย่อมาจากคำว่า Application Spec Specific นะครับหรือ Spec นั่นแหละตัวย่อก็คือ Spec นั่นแหละนะครับ Integrate Product ก็คือเป็นอุปกรณ์รวมนะที่เป็น Spec ที่มี Spec อยู่รายละเอียดภายใน นะครับอุปกรณ์พวกนี้ นะ เรากำลังพูดถึงตัว ที วี เอช อยู่นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยว่ามันมีการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อะไรในวงจรบ้างนะครับแต่ว่าเนี่ย เนาะเยอะแยะเลยนะครับอุปกรณ์ที่ตัว เอ ซิป เข้าไปมีบทบาทนะไม่ว่าจะเป็นชุดเสาอากาศชุดซิม นะพวกเส้นทาง เอ็ม ไอ พี ไอ หรือชุดจอแสดงผล นะฮะพวกทัชสกรีนอะไรต่างๆนะ connector ยู เอส บี Type C เอช ดี เอ็ม ไอ หรือ ยู เอส บี อะไรต่างๆนะครับชุด Audio Filter หรือชุด ภาคสัญญาณที่เกี่ยวกับ baseband อะไรต่างๆอ่ะตรงนี้แหละครับอุปกรณ์ที่เราพูดถึงก็คือ อี เอ็ม ไอ เอฟ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด เอ เอฟ สี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวงจรนะครับก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะฮะ อี เอ็ม นะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ นะตัว อี เอ็ม ไอ เอฟ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด เอ เอฟ สี่ นะอ่ะซึ่งใน ใน Data Sheet นะฮะก็คือรหัสตัวเดียวกันนะครับข้างในจะมีอยู่สามขาเนาะสามขานี้ถ้าเข้ามาดูตำแหน่งนี้ก็จะเห็นสามขานะครับ สามขานี้อยู่ตรงไหนบ้างนะครับอ่ะนี่คือขาอันนี้คือขาเข้า นะฮะแล้วก็ อันนี้คือขาออก อ่ะอันนี้คือขาออก นะครับ ส่วนขาตรงกลางคือขากราว นะขาตรงกลางคือขากราวเพราะฉะนั้น นะอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยถ้ายกขึ้นมาจะมีอยู่สามขา เนาะสามขาซึ่งก็จะตรงกับใน Data Sheet นะครับเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีอยู่สามขา ขาหนึ่ง สอง สาม ขาหนึ่งคือขาเข้าขาสามคือขาออก ส่วนขา สองคือขากลางนี้คือ ground นะครับเราเรียกมันว่าก่อนตัวนี้ เนาะถ้าเป็นรหัสของบริษัทนี้นะ เอส ที เราเรียกว่า อี เอ็ม ไอ เอฟ นะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด เอ เอฟ สี่ แน่นอนตรงนี้ก็จะไปตรงกับวงจร นะครับทีนี้เรามานึกภาพนะฮะ connector เนี่ยมันเป็น อุปกรณ์ที่ มี connector ตัวผู้ตัวเมียเนาะเวลากดล็อกเข้าไปเนี่ยมันจะมีทั้งหน้าสัมผัส นะครับแล้วก็มีเขาเรียกอะไรความยืดหยุ่นระหว่างหน้าสัมผัสนะตรงหน้าสัมผัสเราเรียก contact นะครับส่วน รอยต่อของ contact เนี่ยมันก็เรียกว่า มีช่องว่างนะครับซึ่งเป็นอากาศเนาะแต่ตรงนี้เขาจะกำหนดไว้ว่านะฮะตรงหน้าสัมผัสเนี่ยมันจะมี อี เอส ดี หรือว่า Electrostatic Discharge หรือ ไฟฟ้าสถิตบริเวณหน้าสัมผัสเมื่อมีการกระทำซ้ำๆกันหนึ่งครั้งเนี่ยนะมันจะมี ไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นประมาณ แปด แปดพัน กิโลโวลต์เลยทีเดียว นะครับอ่ะทีนี้พอมันเกิดซ้ำๆมันก็เกิดประกายไฟเล็กๆขึ้นนะไอ้ประกายไฟเนี่ยพอมันมันมันกระจายหรือ หรือมันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะเกิดเขม่า ทีนี้เขม่าถ้ามันเกิดซ้ำๆมันก็จะ เป็นปัญหาก็คือทำให้ connector เกิด เรียกว่าคราบขี้เกลือหรือคราบสกปรกเกิดขึ้นเนาะเมื่อไปโดนความชื้นอะไรก็จะทำให้ไม่นำไม่นำไฟฟ้าหรือไม่นำเส้นทางของชุดคำสั่งอะไรก็แล้วแต่ ก็จะส่งผลให้มันมีปัญหาในระยะยาวนะครับพวกนี้เป็นอุปกรณ์ป้องกัน นะฮะเป็นอ่ะแล้วแล้วถ้าเป็นรุ่นนี้นะฮะถอดไม่ได้นะถ้าเอาออกเมื่อไหร่ก็คือปุ่มถ้าไปเอาออกในเส้นทางของ สวิตช์เปิดปิดเครื่องก็เปิดปิดเครื่องไม่ได้ถ้าเอาออกในสวิตช์ของปุ่มเพิ่มลดเพิ่มลดเสียงก็จะเพิ่มลดเสียงไม่ได้ถ้าเอาออกในเส้นทางของ สวิตช์ ปิดเสียงก็จะไม่สามารถใช้ปุ่มเปิดปิดเสียงได้ นะครับอ่าแต่แต่อาจจะมีคำถามว่าต่อตรงได้ไหมจริงๆมันต่อตรงได้นะฮะแต่ว่ามันจะไม่มีการป้องกันและและมีผลกับเรื่องของอ่าที่เขาเรียกว่า debounce switch นะฮะหรือการกระโดดซ้ำๆนะการกระทำซ้ำๆโดยที่ไม่ได้สั่งการ นะในวงจร ชุดคำสั่งในวงจรดิจิตอลอะไรต่างๆนะฮะอันนี้ผมทำบทความไว้หลายหลายคลิปวิดีโอแล้วนะครับแต่วันนี้มาพูดถึงเนาะวันนี้มาพูดถึงเรื่องประโยชน์ของ One Click แล้วก็ได้เห็นการได้เห็นรายละเอียดของอุปกรณ์ ปลีกย่อยเนาะจะได้รู้จักหน้าที่การทำงานของมันมากขึ้น อันนี้นะฮะสมมุตินะฮะสมมุติว่าเราเราได้ยินคำว่า ที วี เอส เวลาเราพิมพ์คำว่า ที วี เอส ใน ในเอ่อ Google นะฮะบางทีเราจะไม่เจอนะครับเราจะไม่เจอคำว่าที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เราเราค้นหาเลยเพราะว่า ที วี เอส เนี่ยมันเป็นชื่อของรถ ยี่ห้อมอเตอร์ไซค์ในประเทศอินเดียเนาะเป็นอินเดียก็จะมี ประชากรเยอะที่สุดประเทศหนึ่งในโลกอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เขาก็ผลิต มอเตอร์ไซค์เองเพื่อ รองรับ ประชากรเขาในในโลกในประเทศของเขานะแต่ทีนี้เวลาเราหาข้อมูลในในเชิงลึกของวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราต้องมีตัวเสริมนะเช่น อาจจะใช้คำว่า electric เนาะหรือ มีคำว่า voltage ก็ได้หรือเพิ่มคำว่าไดโอดก็ได้เห็นไหมไอ้รูปมอเตอร์ไซค์หายไปแล้ว นะครับหายไปแล้วก็จะมีเรื่องราวของตัว ที วี เอส เนาะอันนี้ก็จะเป็นสเปคอ่ะโทษสัญลักษณ์หรือ symbol ของ ที วี เอส เนี่ยนะถ้าเป็นทิศทางเดียวหรือสองทิศทางก็จะเป็นแบบลูกศรชี้เข้าแบบนี้ นะครับมีบทความมากมายเลยนะเป็นวิดีโอก็มีนะฮะว่า ที วี เอส ทำหน้าที่อะไรนะครับหรือวิดีโอของคนไทยก็มีนะอ่าอย่าง อย่างวิดีโอของซิมซิมตรงนี้นะครับก็จะบอกเรื่องราวของ ที วี เอส อย่าง อย่างละเอียดเลยนะจะได้รู้จักหน้าที่การทำงานของมันมากขึ้นนะครับส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ ที วี เอส มันเชื่อมต่อกับขา connector ทั้งนั้นแหละครับ นะครับอ่ะโอเคอันนี้บอกคร่าวๆแล้วกันนะค่อยไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม นะครับก็สรุปนะครับว่า One Click เป็นสื่อที่มากกว่าสื่อที่เป็นจุดวัดไฟเพราะมันมีการเสริมความเข้าใจมีแถบสีให้เราคลิกเดียวมันวิ่งไปถึงจุดหมายปลายทาง มีไดแกรมมีวงจรกำหนดกำกับไว้เพื่อเทียบเคียงระหว่างวงจรไดแกรม แล้วก็จุดวัดไฟบนบอร์ดและมีการเสริมพวก Data Sheet Data Sheet ต่างๆที่เป็นข้อมูลของผู้ ผลิตอุปกรณ์ในเส้นทาง ต่างๆที่เรานำเสนอ นะครับแล้วก็หลังจากนี้ไปนะเราจะมีอะไรมากมายนะครับที่ ที่ ช่วย support ให้คนที่จะไปซ่อมนะไม่ว่าจะเป็นเส้นทางของไมค์เส้นทางของลำโพงเส้นทางของพวกชุด อะไรต่างๆที่ผ่าน connector อีกมากมายเลยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้พิจารณานะเพราะว่า อีกไม่นานนะครับผมพูดตรงนี้นะอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย One Click พอข้อมูลเพิ่มขึ้นเนาะแน่นอนผมก็จะเพิ่มเรื่องราคาแล้วนะ แต่ถ้าใครไม่อยากจ่ายราคาแพง ก็ได้นะครับรอนะฮะรอโปรผมโปรผมจะจัดทุกเดือนสิงหาคือโปรวันเกิด นะโปรวันเกิดแล้วก็อาจจะเป็น เก้าจุดเก้า ซึ่งเป็นเดือนกันยาซึ่งปกติก็ไม่ได้จัดบ่อยนะเรื่อง เก้าจุดเก้า ปีนี้เป็นปีแรกที่จัด แน่นอนนับนับเดือนจากนี้ไปถ้าใครจะจะรอโปรราคาถูก ก็ อีกประมาณเกือบปี เนาะ โอเคนะครับฝากไว้พิจารณากับสื่อดีๆที่ ตอบสนอง งานช่างของคนไทยด้วยกันนะขอบพระคุณครับที่กรุณาติดตามชมสวัสดีครับ